ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง แอดจะไล่คลิปลาวพัฒนาเด่นลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแอดเฮ็ดหลายหม่อง ถ้าวางตรงนี้ไปตรงนั้นมันก็จะบ่ได้มาตรงนี้ ตัดสินใจลงสาวเดียวเลยเนาะผลสิจังใดกะว่าแต่พี่น้องเห็นแนวทางกระเทียมา งวดที่แล้วของเฮาเข่าบนลาง เข่าของแอดวินกันออกกับ FC 25ของเซียนสารคามเข้า25ของน้องต้าเข้า79ตัวกลับ ชุดเต็มพี่น้องค่ะ ของเฮาเข่าชุดเต็มเดินดีอยู่เลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งห้องเฮาต้องเข่าละค่ะ2 มื้อ นะคะ2 มื้อ บ่ของผู้หนึ่งกับของผู้หนึ่งอยู่ภายในสามเซียนนั่นเนาะค่ะ กะบ่แม่นว่าเข่าดีอีนู่นนี่นั่นเด้ค่ะ พี่น้องเห็นอยู่ดอกแอดบ่ต้องไปอัปเดตมากเนาะค่ะ บ่ต้องไป เชียร์ขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจอยู่แอดเป็นคนตรง มันบ่เป็นตัวตนของแอดเนาะค่ะบ่ต้องไปโฆษณาแบบว่ารั่วรั่วรั่วอุ้ยนู่นนู่นไม่ค่ะ พี่น้องเห็นอยู่ เดินบ่เดินจังใดไปตามที่พี่น้องเห็นเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดพูดน่ะ อันเว้าของกันนี่ก็100%เนาะพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะ แนวทางเฮามีเขามีหลุด สูตรได้หลุดกับว่าต้องตาม สูตรได้เขาเฮาไปกันต่อ ชุดนี้แอดจะเอาเด่นบนล่างเด้อบัดนี้ หลังจากที่เอาเด่นบนลงรั่วๆแล้วนะคะ เด่นบนที่ลงไปแล้วนั้นฟันได้อยู่ แต่ว่าจะมาไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เด่น7รอง9ที่เด่นบนนะคะ ไปดูชิดโอ้ย พี่น้องชิดประสันชุด เด่นบนล่างเนาะค่ะ ชุดนี้ดราม่ากันที่ทางเฟซบุ๊กบ่เห็นค่าคงที่ ปกติแอดก็จะว่างอย่างสี่อยู่แล้วค่าคงที่ตัวบวกเพิ่มนั่นแหละเนาะค่ะ ตัวบวกเพิ่ม นะคะ เอาพี่น้อง บุญบั้งไฟเด้ค่ะมื้อนี้บ้านแอดก็ได้ เป็นบุญรักธาตุเนาะค่ะ บุญบั้งไฟน้อย ที่พ่อและแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาเนาะค่ะ อันนี้คือวิธีทำนะคะนี่คือวิธีทำ เด็กหน่อยจุดบั้งไฟอยู่หลังบ้านพี่น้อง นะคะ งวดที่แล้วได้7กับ0มาเลข7โอ้ยก็บ่ได้ขีดเนาะค่ะ มาเลข7อย่าให้ปลอดภัยเด้อพาให้เด็กหน่อยเล่นบั้งไฟเนาะค่ะ บ่สู่ดอกแอดย่านแอดเคยเห็นแล้วเนาะค่ะก็ให้พากันปลอดภัยลูกหลานก็ได้ แตกใส่มือหลานเนาะค่ะ บ่แม่นหลานหมู่อยู่นำนี่ดอกค่ะหลานห่างๆซอยเบิดพี่น้องแต่พุ่นมาเนาะอันปกติแอดก็บ่ให้ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่นี่เล่นอยู่แล้ว เล่นแนวอื่นก็แล้วมื้อแล้วเว้นนะคะเบิ่งซื่อๆอยู่ไกลๆเอา ค่ะ นี่คือวิธีทำ9 2 18 8บวก0ก็ได้0เพราะว่า5 2 10คือ0 7 2 14 4บวก8ได้12 2บวก1คงที่ได้3 3บวก3ได้6 3กับ6ที่สูตรเด่นบนล่างสูตรที่1ค่ะพี่น้อง ไปดูสูตรที่2ล่มมาได้ผลมืดอือคือเลยค่ะ งวดที่แล้ววาง2กับ9เด่นบนล่างเดินยังสี่นี่สูตรวิธีทำนะคะบวก1กับ7หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง5 2 10 10คือ0 0บวก1ได้1นะคะ เอาไม่ใช่ค่ะพี่น้อง5 2 10คือ0นะคะ7 3 21ล่มแห้ง1ก็คือ1 1บวก1คงที่พี่น้องเนาะค่ะ1บวก1คงที่ได้2 2บวก7คงที่ได้เลข9เนาะค่ะได้2กับ9ค่ะพี่น้อง โอ้ยล่มมากบัดเดียวมืดคือเลยค่ะพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆเลยอย่าให้เป็นอย่างเด้อปู นะคะ ลมแห้งขนาดเลยฝนมากอีกแล้วพี่น้องตกทุกมือเลยค่ะ ตกทุกมือฝนน่ะ ตกทุกวันนะคะ ไปดูสูตรเด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้เด่นบนล่างงวดที่แล้วได้5กับ3พี่น้องเห็นบ่โอ้ยกล่องบิดเนาะค่ะลืมเบิ่งกล่อง ได้5กับ3งวดนี้ได้4กับ2เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ยแห้งค่ะ เหลี่ยมพร้อมพี่น้องเอา ได้4กับ2นะคะได้4กับ2สิเดินต่อบ่จังเบิ่งสูตรเด้อพี่น้องมันล่มมันสุดวิสัยเนาะค่ะ สูตรอยู่ไสพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะสูตรเอาไว้ๆเด้อค่ะพี่น้องสูตรแคปเอาไว้ๆไปเอาผ้าด้วยไปเก็บผ้าด้วยอยู่ข้างล่างไปค่ะฝนสาดเดี๋ยวมันจะว่าแห้งง่ายว่ามีแดด นะคะหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบนอีก2ครั้ง9บวกกัน1ครั้งได้9 9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 7 2 14 4บวก8ได้12 2บวก2ได้ค่ะนี่คงที่2บวก2ได้4 4บวก8ได้12ได้4กับ2ค่ะพี่น้องนะคะ ที่เด่นบนล่างสูตรนี้ก็เดินดีนะคะยังไม่หลุด ได้4กับ2ค่ะ นะคะได้4กับ2ขออนุญาตยืมขากล่องนะคะ ได้4กับ2สูตรนี้มาจากสูตรเด่นตัวเดียวเด้อพี่น้องนะคะมาจากสูตรนี้ ได้7กับ8จังสี่เนาะมันก็มาบนล่างเนาะค่ะ มันบ่สูตรนี้มันหลุดนะคะสูตรเมื่อนั้นได้7กับ8บัดนี้ได้4กับ5มันมา2 5ล่าง แอดก็เลยเอามาดัดแปลง เป็นบวกค่าคงที่อีกเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะสูตรเดียวกันได้ค่ะพี่น้องที่นี่มือนี้แอดเอามาเป็นดัดแปลงว่าให้เป็นเพิ่ม1เนาะ สูตรที่แรกมันจะเป็นเด่นตัวเดียวไม่เพิ่มมันไม่เข้า นะคะ8 3 24ได้4แต่มันมา2 5เนาะแอดก็เลยเอาเดินเกมบัดที่นี่ เอาคงที่มาบวกใส่อีก เพิ่ม1แต้ม4 5กับเขาที่2 5สันตัวเนาะค่ะจังสูตรนี่ถ้าได้7ตัวเดียวกับเขาแต่7เนาะแต่มันดีถ้ามันเดินพูดถึงว่ามันก็ดีแต่ว่ามัน ถ้าตัวเดียวมันหลุดบ่อยนะคะได้7กับ8นะคะได้7กับ8 ได้7กับ8ก็มาทั้ง8ทั้ง7ได้4กับ5ก็มาที่2 5ล่างประมาณนี้ งวดมืออื่นนี่ได้7กับ8สูตรเด่นบนของเราฟันไว้ที่เลข7ลงไป7สูตรฟันไว้ที่5สูตร ชน7อยู่5สูตร สูตรนี้มีเลข7แอดจับแน่นอนพี่น้องเลข7นะคะ ที่นี่สูตรเด่นบนล่างนะคะสูตรเด่นบนล่างของเรามีที่ตัวไหนบ้างที่สูตรที่ยังเดินอยู่ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุด ได้3กับ6สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะพี่น้องโอ้ยลมแห้งแอดจับยากเนาะค่ะ ได้3กับ6แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องอันนี้อันนึงได้3กับ6อันนึงได้2กับ9บ่ค่อยชนพี่น้อง นะคะ สูตรนี้บัดที่นี่ สูตรนี้ยังเดินไม่หลุดได้2กับ4ได้4กับ2เนาะค่ะ ได้4กับ2เดี๋ยวแอดหาแนวเต็งกันเดี๋ยวได้เป็นพี่น้องลมแห้งแห้งฟ้าเหลี่ยมมาบรถพี่น้องเลย เนาะค่ะ ฟ้าเหลี่ยมมาบเลย โอ้ยอย่าให้เป็นหยังเด้อปูเนาะค่ะ บ่ให้เป็นหยังดอกเอาแนวทางลงบอกบุญพี่น้อง FC เนาะค่ะปูเพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอกเนาะค่ะเอ็นอย่าเป็นสะพานบุญเด้อปูขอให้พี่น้อง FC ผู้ที่เขามารับชมอยู่ตอนนี้ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไสก็ได้มาไสก็ได้อยู่เฮียนก็ตามให้ได้แต่โชคแต่ลาภเด้อปูเด้อให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภนะคะเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยธรรมชาติซุมื้อนี้คือ รุนแรงนะคะธรรมชาติแรงมาก นะคะให้พี่น้องคันซ้ำนี่คันบดซ้ำนี่คึมซ้ำนี่เอางัวเข้าคอกแล้วเด้อพี่น้องเนาะค่ะเห็นข่าวกองกันจุ่มกลุ่มโอ้ยบักหลายโตเนาะค่ะแต่เลียโตนเจ้าของแต่เลียโตนน้องงัวนำเนาะค่ะ โอ้ยแต่เลียโตนพี่น้องเห็นแล้วอเนจอนาถเอาเบิ่งแนวทางเฮา ชนที่เลข2นะคะคันถามว่า2นี่ มีสิทธิ์มาได้บนล่างเด้อค่ะแต่เด่นบนเราจับไว้ที่7กับ9นะคะ เห็นเฮาจับแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็ว่าแอดจับสรุปเด่นเป็นบนเป็นบนให้แน่ล่างเป็นล่างให้แน่ประมาณนี้เนาะค่ะ แอดก็จับแล้วมันหลุดแอดก็เหลือโตนพี่น้องเนาะค่ะ สูตรนี้เด่นบนล่างก็ได้7กับ8 4สูตรนี้ชนกันแค่2สูตร ยังมีเลข7อีกอยู่ชนคักๆสิมาบ่ นะคะที่เลข2เนาะค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ